ใส่หู อึ๊บ นี่ทุกคน ป๊าดบ่ขึ้นเลยว่าสิได้ ปอบบ่ สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับน้องเปิ้ลสาวผู้ไทยคือเก่าเด้อทุกคนมื้อนี้กะเปิ้ลสิไปเกือไก่ให้แม่อยู่นาทุกคน แล้วก็สิไปย่างหายะนางพร้อมไปหายะนางมาไว้ใส่แกงใส่อิหยังเพราะว่าอยู่นามันหลาย แต่แม่เปิ้ลว่าว่ามันบ่มี แต่เปิ้ลสิไปหาเบิ่ง เพราะว่าหม้องที่เปิ้นเคยเอามันมีหลายทุกคน เปิ้นก็สิไปกับหลาน ไปกับหลานน้อยสองคน ตอนนี้หลานเปิ้นก็กำลังเอาข้าวไปเกือไก่ เกือข้าวเปิ้ทุกคนเลย อยู่พี่ก็มีเป็ดแล้วก็เกือห่ำอยู่พี่นะเปิ้นเปิ้นขึ้นไปอะไรเนี่ยทุกคน สงสัยเย็บวันนี้ พอบ่ ไหนลงมา ขึ้นไปได้แนวใดนี่ มันก็บ่ได้สูงเนอะทุกคน เราต่ำๆอึ๊บ โอเค เออถือน้ำไปกินพร้อมทำ ทุกคน เปิ้นสิไปหาหน่อไม้ก่อนเพราะว่าไปนาเปิ้นก็สิไปหาหน่อไม้ตื่มอีก เมื่อวานนี้เปิ้นนั้นเห็นหน่อไม้อยู่อันมองทางไหนไปทุกคน แม่เปิ้นเก็บผักอะเก็บผักบ้ง โอเคเก็บโอเค ไปก่อนไปก่อน พวกนี้นะสงสัยโง่กินคันโง่บ่กินเดี๋ยวอีเมะมาเอา ทุกคน มาเบิ่งน้องมัน ยับเลยจีเลย นี่นะ ทำบ่เอาก็ยำมันแห้วเพราะว่าแดดแห้งแห้ง เอา มือห่มกันหลายๆเก่งสิ นี่ทุกคน หาเบิ่งอีกก่อน อีเมะยานโง่กินบ่จัก เอาเสื้อล่ามอูบไว้ นี่โอ้สามแม่อยู่ที่นั่น อ่ะถือบ่มันขายบ่เออถือ บ่ขายไปเลยหรอกหน่อไม้นะ
อันนี้เอาบ่
เอาโลดเออเอาโลด นี่ทุกคนนี่นะป้าดนางงามมาดิ เบิ่งใกล้ๆนี่ ยามนี้หน่อไม้สักก็ออก ตักได้บ่ เบิดแล้ว
ตัวน้อยบ่เอา
ไปไปนาทุกคน ตอนนี้เฮากะกำลังสิไปนาเฮาสิขี่รถไฟฟ้าไป ไปกับหลานสองคนนี้ <laughs> ขาไปเฮาก็สิขับก่อนไปขามาจังให้หลานเฮาขับทุกคน ไปกันเลย
ตัวดำ มันเล่นไก่ มันก็เกาะ อิวอิวอิวได้กินเลย
ไก่กับบ่หลายทุกคนเลย จะโตเนี่ยนับสองสี่หกแปด สิบสิบเอ็ดโต สิบสองลิงโตเมครบบ่หำ ยังตัวนึงบ่ ครบแล้วครบแล้วบ่ มาหวานใจคนเนี่ยหวานให้ไก่พูดแม่ เออปกติแม่เปิ้นว่าว่า คำผู้ใดไก่มันจะมาบัดมื้อนี้ค่ะเนาะเห็นมาไว้ จับมือเขาเสียมือนะเหรอ สิถือเอาบ่ มาตีมันไว้บ่ จับนะแม่สะ จับเลย
จับมือเลย
หลานเปิ้นว่าว่าจับมือเหินว่าทุกคน เอาไว้อยู่หน้าพี่มันเซ็งคนขโมย
เอาไม่ถูกขาว
แม่เพิ่นก็บอกให้จับมืออยู่อีเมเพิ่นบอกให้จับมือเลี้ยงอยู่พุ่นแล้วอะ เพราะว่ามันเฮหลายโตเลยอยู่พี่กะ จับไก่มือเฮินทุกคน เบิ่งแน่นะตัวนั้นมันลักมันไปแล้ว โอ้ไก่หู จับได้แล้วทุกคนตัวหนึ่ง ตีมันไว้บอก ตีมันมีได้สะ
ปีไม่มัดกันเลย
ไป ไปนะ
พ่อแม่ก็เต้นเสือกระต่าย
โหยุงโหหยองมาเลยทุกคนจับได้ได้แต่ตัวเดียวนึงอีแม่เพิ่นบอกเฮาเอามือสามตัวใหญ่นั่นนะแต่มันจับบ่ได้จับตัวนึงแล้วก็แล่นหนีเลย เพิ่นว่าสิไปย่างหาเบิ่งหน่อไม้ ไปทุกคนไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ งูควายกินหมดแล้วทุกคน เฮ้ยมันกระแดงเนาะฝนบ่ตก กระแดงแล้วตัวนี้ก็ เอาได้บ่หำดึกเอาลูก
นะ
เอาสิย่างเลาะเบิ่งหน่อไม้ทุกคน แต่ดินก็แดง ฝนมันบ่ตกทุกคน หลานเปิ้นว่าว่าไปเบิ่งก้อนหิน เอามือ ไว้ถูแบบ ขี้ไข่ถูอย่าง เอามือไว้ฝนพา แต่เก่าแถวนี้แล้วเนาะเสิร์อันเราก็เจอเนาะ ถ้าฝนตกนะมันน่าจะมีอันนี้ฝนบ่ตก มันเป็นพระลานหินทุกคน เวลาน้ำไหลงามงามแถวนี้ นั่นดิ ลมเลยระวังเด้ มันปุ่งก็งูควายกินหมดแล้ว นี่ทุกคน เขาเอิ้นว่าอย่างก็คือก่อยประเสริฐ ก่อยมันเป็นโหนะทุกคนแบบว่า แต่เก่านะคะเจ้าเอามาทาหน้าก่อยนะ แล้วก็เฮ็ดกะทิก่อยเฮ็ดอิหยังกิน มาเดินแปะแล้วจากมาคูดโหบักใหญ่นี่เนาะทำนั่นนะ เปลี่ยนหมดเลยแถวนั้นกะ ทุกคนแปดหมดแล้วแถวนี้นะ แต่เก่าเป็นป่าบกโคกๆนะ อืม นี่ทุกคนพยายามฝนนะน้ำกระสิตกลงมานี่เป็น น้ำตกทุกคน ก็มาดำหน้านะ มาอาบน้ำที่นี่ตลอด
โง่โซ่
เป็นไฮโซ ไม่ได้เลิกกันเลยทุกคน
เอาลงก็ได้เลยนี่นะ
ที่หินงามงาม มีกระปูข่ายพร้อมเลยทุกคน แต่มันบ่หลาย ตอนยามฝนปีแต่ก่อนนะป้าดกระปูข่ายนะ
เออไม่มุ่งคือหลายเนาะ
กระปูข่ายนะ ตัวบักใหญ่บักใหญ่กามบักใหญ่เอามือจี้กิน
เชือกอ่อนตัว
อ๋อนี่นะทุกคนตอนยามฝนฝนตกลิ้นนะป้าดเฮ็ดหูหนูนะออกบักไกลหลายนึง แกงกินกับหน่อไม้
นี่ห่างเห่าอ่ะตัวนี้
เออคือเอาใหญ่แท้
เอาใหญ่ไม่ได้มาล่อโน้ต
<laughs> เอามือฝนพาบอก อ้าวทุกคน นี่ดอกกระเจียว นี่ นี่แหละทุกคนดอกกระเจียวนี่ ยับออกกี้เปิ้นสิลก นี่ นี่นี่ อึ๊บ นี่ทุกคน ป๊าดบอกขึ้นเลยว่าสีได้ อ้าทุกคนเห็นแล้วดอกนึง
อู้ตัวใหญ่
มันเท่าแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน ป้าต้มกินกับแจ่วแซ่บเลยทุกคน อ่าอันนี้ก็แมนได้นี่นะ อันนี้ก็แมน หาแนวมาคูดตุ๊บ ได้หน่อยเดียว นี่ทุกคน ได้สามดอก สองดอกจุ่ม หาเพิ่งอีกดูหมดแล้วบ่ น่าจะหมดแล้ว เบิดแล้วทุกคน ฝนตกไปแล้ว
แม่นี่ต้นนี้ก็โหโชคคือกัน
เราสิไปเก็บยะนางแล้วก็มือทุกคนทำแล้วตอนนี้ นี่ทุกคนยะนาง เอามือเสือเก่งใส่ออม แซ่บ มาอ้อมาเอายะนาง ได้บ่ แม่นอยู่บ่เบอร์ยะนางเออ รู้จักยะนางอีกโอกี้อ่ะขายถุงดู
นะ
อืมโอ้โอ้โอ้
โอ้
เก็บมือหลายๆโลด แถวเฮิรนก็มี แต่อยู่แถวพีหลายกว่าทุกคน โอ้โอ้ยหนาม
แม่มาตัวนี้ ต้น
บ่แม่นนั่นน่ะ เมื่อกี้นะหลงกันน่ะอีแล้ว เบอร์ใหญ่เพิ่นอยู่หก
แม่มาเปิดตัวนี้ นี่
เออ เอาไปที่ พอละ ได้หลายแล้วทุกคน เดี๋ยวจะมาเก็บใหม่ กับหลานกับซิเมอร์กันแล้วทุกคน เดินทางก่อน หลานเปิ้นกับสิจับไก่ เอาไก่มือได้ไก่ตัวหนึ่ง
ก็ได้หลายตัว
หลานเปิ้นกำลังอัดประตู อุ้มไก่ทา <laughs> ต้มกินซะบ่เนาะทุกคน ปอบบ่ ประตูวัดงามเลยทุกคน มาฮอดเรือนแล้วทุกคน เอายานางขึ้นให้แม่ก่อน ไก่กระจับได้แต่ตัวหนึ่ง ดอกกระเจียวสามดอก
เออเอาแล้วนะ
มันอยู่มองสูงๆเรือนี้นะ โอ้ ลูกพักทุกคน แต่ตอนนี้ยังบ่เยอะเข้า เยอะน้ำเยอะน้ำเย็นๆ คนฮอเลยทุกคน กินน้ำเย็นๆเข้าไป สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน ฝากติดตามกดไลค์รับชมเป็นกำลังใจให้เปิ้ลแหน่เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย